โดยสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC เฮาเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาฝั่งลาว หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้อง FC ฝั่งไทยและต่างประเทศนำพร้อมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮา คือเก่าคือเดิม เช่นเก่าเช่นเคยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก่อนอื่นสิไปติดตามรับชมเนาะ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตาม พอเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ถ่ายคลิปต่อไปเนาะ โดยผู้เข้ามาเบิ่งมาชม ผู้เข้าก่อนเข้าดัง ก็บ่ให้ว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ให้ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเป็นจังซั่นใดจังซั่นจังซี่ ก็บ่ให้เว้าบ่ให้ว่าพ่อแม่พี่น้อง อยากเบิ่งอยากชมก็เบิ่งเนาะ บ่อยากเบิ่งก็เลื่อนกายเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ให้ว่าเว้าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะ โดยถ่ายธรรมชาติโอกาสเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิม เช่นเก่าเช่นเคย เปิดภาพออกมาก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า บ่ได้เมือบ้านเมือซองเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ออกทางนอก บ่ได้ไปทางเมืองเด้อ แม่ใหญ่จันดาบ้านนา อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ เปิดภาพออกมาก็อยู่เดิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังว่าสิย่างไปเอาหมกเป็ดให้อันแม่บ่าวเวียงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องน่ะ ได้หมกเป็ด แต่ว่าเมียช่างเตี้ยเพิ่นหมกหมาขบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมาขบเป็ดเมื่อวานนี่ก็เลยหมกเนาะ ขบเป็ดก็ทันแต่แข้งแต่ขาเพิ่นเล็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยากกินอื่นก็บ่ได้ฆ่าเนาะ หมาบ่ขบก็บ่ได้กินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็สิไปแบ่งกันกินกันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปให้แม่บ่าวเวียงเพิ่นก่อนเนาะ ไป จะไปติดตามรับชมกะเบิ่งกัน กำลังสิไปก้าวหน้าไปหาแม่บ่าวเวียงเพิ่น แต่มื้อนี้ก็สิพ่อแม่พี่น้องเฮาไปติดตามรับชมกันกะ มื้อนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนากะสิไปเก็บผักกะเดาซอยช่างเตี้ยเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาเอาอยู่นาเนาะ อยู่ไฮ่นาแม่ใหญ่จันดาบ้านนานี่ เมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นขึ้นมา เพิ่นขึ้นก็แต่ช่วงเช้าๆ 6 โมงพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เพิ่นก็มาก็แต่ทันฮอด 6 โมงเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นขึ้นกกไต้พุ้นเนาะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิไปเก็บซอยเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าคือเดิมเนาะ ก็ไปติดตามรับชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ ไปเก็บผักกะเดามัดละ 1,000 กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวเนาะ ทุกข์เฮาจน ก็เฮ็ดไปเก็บไปขายไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ขนาดนิโลก็ยังกล่อง 2,000 กีบแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มัดละ 1,000 ก็เก็บไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดได้ใด ไปขายบ่ได้ลวกหรอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ไปติดตามรับชมกันเลยทุกคน พร้อมๆ กันไปเลย อ้าวมันนี่ก็สิมาฮอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิมาฮอดต้นผักกระเดาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้บักสูงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก่งเติบได้สั่งเตี้ยเพิ่นเนาะ แม่นพอดามพอดีได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเก่งหมดทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ก็สูงได้เพิ่นขึ้นพุ ป้าแก่ไปแล้วเนาะ นี่ก็ เดี๋ยวมาฮอดมาถึงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน
สบายดีมื้อนี้ก็เก็บผักกระเดาอีกแล้วมื้อนี้ช่างเตี้ยขึ้นผักกระเดาอีก
สบายดี
สร้างเตี้ยเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
แล้วมื้อนี้ <laughs> อันมาส่งผักกระเดามื้อนี้ก็ได้
โดยเพิ่นมาฮอดมาถึงเพิ่นสิมาเก็บผักกระเดาช่วยเพิ่นก็เก็บแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องสิมาซ่อมบัดนี้เนาะ
เออ
เอา
ไปมันก่อน
มื้อนี้จางเตี้ยมีความรู้สึกว่าที่ใดเด้มื้อนี้เนาะมีความรู้สึกอยู่บ่มื้อนี้ หรือว่าจังใด
ใช่บอกว่า
<laughs>
มันถึงจะได้มากินเป็ดก่อยมัน3-4 โตมันเนาะ
เจ้ามื้อนี้น่ะเจ้าสิบ่ได้อยู่กับเมียเจ้าดอกมื้อนี้
เป็นไง
มี
มีเวียก
เวียกมีงานเข้าแล้วเจ้า
เออ
งานยัง
อัน พ่อตาเพิ่นบอกว่า เมื่อติดตากะโล บ้าน
เออ
เดี๋ยวค่ะ
เพื่อนอันแม่ห้างสาวโพ
ทำไม ใช่
นะ
<laughs> สาวโพ
อ้าวเฮือนจ่อยดิ ใกล้เฮือนไอ้จ่อยนี่เฮ้ยเฮือนเราทันติดกิโลติ
ติดแล้ว
ไปมื้อนี้บ่เราอะนะ
ว่ามานี่แหละเพิ่นว่าไปบอกแล้วก็เด้อว่ะ
วันนี้ก็ไปแต่ข่อยสิเอาไปส่งเขาดอกน้อย
อันนี้ มาสมผักกระเดาซอย
อืม
เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาฉันย่างไปก็ได้สิเป็นหยัง
แต่คนเนี่ยเนาะ
เตี้ยเพิ่นเนาะ
เอา
บ่ฮู้
ขับพอไอ้จ่อยแน่นอน
เพิ่นยังถามว่า กินข้าวบ่หรือว่าบ่ได้เลี้ยงข้าวก็ถามเด้อขึ้นราคาว่ะ
เออถามแล้วบ่
เพิ่นโทรถามกันอยู่
พอไอ้จ่อยมันอยู่ใกล้อยู่วะ
โอ้ยจ้อยได้บอกอันตะดองเต้มนี่ก็ได้อยู่หน้าหั่นเพิ่นได้บอกเพิ่นว่า เดี๋ยวค่อยไปบอกแล้วก็เด้อซั่นว่ะเพิ่นว่าห่อข้าวห่อข้าวก็เอ้ยห่อหมดแล้วแหละดีเพิ่นว่า
เอาแล้ว
ของมื้อแล้ว
จะเก็บเท่าใด
ข้าวเขาเองเขาอยากยังไงเขาก็กินเนาะ
เออจิบข้าวกันแล้วมุกเป็ดนั่นเด้
เพิ่นเป็ด อันว่ามาครบเป็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใด
<laughs>
เฮ็ดที่ใดเนาะ
สี่เตอ ไม่
บาทเดียว 3 โต4 โตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโพดโพ
เป็ดสร้างเตี้ยเลยสี่เตอ <laughs>
มาก็ได้
ตัวนึงมันได้แต่หัวมันกับ ไตมัน
เนาะโพดกับโพ
เออ
ไอ้ตัวช่องโตนั่นหายไปเลยช่องโตจักไปทางไหน
เห็นไปเด้อ
เป็ดเด็กว่ามันกิน
บ่จัก
เป็นอย่างเด้วะ
จำมัน กินได้เนาะ
ต้องลืงอยู่เช้านี่ไล่ตีหัวมันอยู่เช้านี่
ต้องบิงซ้ำ
<laughs>
อ๋อเพิ่นมาแต่เช้าบ่ได้เช้านี่หามาแล้วก็แล่นจอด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 
มาเรียเนาะ
เออ
จอดจอด เพิ่นก็ไปหาหมองเพิ่น
มาเลียเด้ บอกมันกินไปแล้ว
ปลาอันแล้ว เด้อเพิ่นใส
พี่น้องเก็บผักกระเดาก่อนเนาะ
โอ้ยเฮ้ยแต่เก่ามันเฮ้ย เฮ้ยมีแต่กุ้งแต่ชิวน้ำหอยเลยน้ำใส่
มี มีแต่หอยมีแต่กุ้ง
เป็ดนะ มันลงกินน้ำเด้
หอยกับอันน่ะกับปูน้อย
บอก
เนาะโพดโพ
ลงกินชาก็บอก
ในท้องมันน่ะ แต่ก็มันจึงลงแล้วบ่มีแต่กุ้งมีแต่นะ
กองผักกระเดา
มันหากิน
ของบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปยังหาม
อาเจ้ยสบายดีเด้อลูก
สบายดี
สบายดีป้าลุงเด้อ โดย
มา เก็บผักกระดาวใช่แม่ค่ะบอกเพิ่นได้ไหมลูกไป
<laughs> บอกป้าลุงได้แม่
หาเงินหาซื้อขนมกินถาม
เพิ่นเบิ่งอยู่ได้น่ะ
เก็บผักกระดาวมาขายใช่
เพิ่นเก็บผักกระเดามัดละ1,000 กีบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออมาละพันกีบนี่แหละเมียชายเปียกอะไร
แต่ขนาดขนมก็ยังถุง 2,000แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้
ขนมกระถุง2,000
ยเนาะ
3,000 เนาะเฮ้ยตัวมันแซ่บแน่นะ
เฮ็ดได้ใดเฮาบ่มีเนาะเฮาก็เฮ็ดไปเนาะ
เออพอได้ให้ลูกซื้อกินนี่แหละไปโรงเรียน
ดีกว่าอยู่ซื่อๆโดย นี่เก็บผักกระเดาก่อนพ่อแม่พี่น้องสอบผักกระเดาก่อนเนาะ
เราตั้งอยู่แล้วลุกเลย
ใครเราไม่มีหมาหรอกหมาปล่อยมั้ยล่ะ
ไปแท้
บ่เห็นหน้าเนาะ
อยู่มาละ
ด้วย ท่านได้มา
ก็อยากลมมีลมสลับซับซ้อนคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง5-6
เนาะเฮ้ย
วันเลยเนาะ
เออยามลม
ซบก็ว่าแตกปืนบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะยายจะดาบ้านนาบ่มีน้ำเมือกน้ำมันทา
เอาว่าอยู่อาบน้ำเช้าหนาวแล้วว่ะ
แล้วออกได้กี่โมงนะ
ป้าซักนะลูก
อุ้ย เนาะ เป็นกล้องหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ปรับเป็นกล้องหลังเป็นกล้องหน้าเนาะ
ได้กินอยู่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาดนี้เป็นกล้องหน้าเนาะ
เออ
ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ได้ติบข้าวมานี่
ไปได้แล้ว
มีได้กินอยู่มันติบข้าวมันเป็ด
กกนี่นะ สิมีกลัว
คมป่ะปะ
ฮะ
อัน มันห่วงมันสิใหญ่กว่าเนาะ
บ่กกนี่บ่ได้คมบ่ได้น้อยเนาะโตโตน่ะมัน
บุกคมกระเม็ดกับดอกมันก็สิจีงามกว่ากกนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามกว่ากกวานนี่เนาะ
เออ เออว่านี่มันอยากน้อยนะ
นี่ก็ได้มาชมพระกะเราช่วยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องอยู่ซื่อๆเนาะมีเวียกหยัง หนาว
บ่ได้อยู่ซื่อได้เพิ่นควัดมัน
<laughs> ยังบ่ทันได้กวาดมันแม่ใหญ่จะดาบ้านนายังขึ้นยอดอยู่พ่อแม่พี่น้องยังบ่ลงหากนั่งลงอันหัวเนาะ
ทันได้ควัดมัน
มันก็มีเวียกหยังมาชอบพิงแดด ลิ้นได้ซื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลานก็
ตามมันอยู่เทียงบ่เนี่ย
มื้อสิมื้อแล้วกินข้าวก็สิมื้อจักแล้ว
เจ้าคือบ่กินข้าวเฮ้ยน่ะติบข้าวน่ะข้าวกินไหมกินแล้วก็มื้อ
กินได้ไหมข้าว ลวกแล้ว เออขอไปลวกก่อนเด้อ ปิดมานี่บ่เพิ่นว่าปิดมานี่แล้ว
เจ้านั้นเอามกเป็ดนั่นไปลงไปให้ป้าในสองมก
เฮ้ยหนาว
มันหวดนะ
เรือนสาวโพสีชัย
สาโพไม่ห้าง สาโพไม่ไม้ผัวเราตาย
เพื่อนระวังได้วะ
โอ้ย
โอ้ยเฮือนหลังใหญ่ก็เฮือนจ้อยนั่น
<laughs>
ไม่ใกล้เล่าเข้าน่ะ จะไปเจ้าก็เห็นดอกจะกลายไปคู่มืออยู่แล้วหั่นน่ะ
ไปอยู่
โอ้มีดอกมันน่ะ
<laughs> จะไปใช้เบิดดอก
เอ้า มันหล่นมั้งล่ะ
หล่นใช้นี่น่ะ
บ่ มันหากระจูมอยู่
นี่ บ่ได้เอาได้ข่อย
ตัวมันทีๆเนาะ
ข่อยสิปิดแกะปิดงามๆเด้อข่อย
คน
นี่นะไปซี่น้ำปลาเวลามันตกลงมาแล้วมัน
กันนะ หัก
มันย่
หักหมดเลยโว้ย
อได้
เออเจ้าก็หานงานนี่ลงแล้วก็มึง เอาไว้ทา
งามแท้เนาะนี่โอ้โห
พันบาทนึงได้
ไป
อะไรตัวนี้
นะตะกี้ว่าพันกระเทียนลงไปมามันทับมุนได้ทางลง
อย่ามัน โอ้ยเนี่ยเฮ้ยนอน นอนตื่นเช้าเพิ่น
เจ้ยเป็นหยังคือมาตื่นสวยแท้
เบิ่งโทรทัศน์
บ่
อย่าเบิ่งหนังการ์ตูน
โว้
อ้าวพอให้เมื่อคืนนี่
ย
จักไปนอน
ไปนอนก็ได้แล้ววะ <laughs> ว่ายว่ะ จะนอนหรือบ่นอนวะให้แม่มันไปนอนเผาบ่
บ่ได้หนาวบ่เนาะ ป้าคือหนาวแท้
มาจากหนาว
อุ้ยอันนี้ได้เพิ่นเว้า เด็กน้อยบ่จักหนาวผู้สาวบ่จักอันหนาวเดียวได้นี่เพิ่นเว้าเด็กน้อยบ่จักหยังเพิ่นเว้านะ
มาจากหนาวเด้อปะ
บ่จักหนาวดีแล้วเด็กน้อยเนาะ
สาวบ่จักหยัง
ผู้จาบ่จักหนาวจักคือเพิ่นเว้าพื้นเพิ่นเว้าแบบไรบ่เว้าเป็นเนาะ อุ้ย ดิ้นเนาะ ดี หนาวกูมือ
หลานนี่ได้ขิงชื่อหยังก็ ลูกชายเราซื้อบ่กิ่งนะทั้งชื่อทั้งชื่อแปลกๆดอกนะให้หลานเพิ่นน่ะ
<laughs>
เอาเลยนายละ
มักถำบ่ <laughs>
จริงใจดีเราก็ได้นอนึงแล้วก็เอากระตาอ่อน มาได้หลานอีก
ตอกเลย นี่นะ
ใช้
แค่ตอกหนึ่งเอามาน่ะแต่จ้างตอกที่เข่าแล้วเอามามัดกระทาแท้
บอก บอกมีบอกมี นี่ได้ ปลาไปแล้วเก็บเอาอีกบ่
มัดแล้วนะ
เก็บปะ
กับ
เอาประมาณ
เก็บแล้วมันบ่พอก็
มันไม่ได้ตีบ่วานนี่มันใหญ่มันน้อย
บ่ได้ติมันบ่ได้เบิ่งแซ่บ
เดี๋ยวมัด โอ้ยยังว่าอีก
อีกโอ้ก็ทำนั่นแหละ
เนาะไผก็ได้
บ่ได้เบิ่ง
เนี่ยมัดบ่ใหญ่ปานใดเด้อมันเจ้า แหมมันขึ้น
เราว่า อันนี้แหละเราว่า
โอ้เฮาก็เฮ็ดธรรมดาเนาะมัดละพันกะมัดบ่ใหญ่เนาะแล้วก็
เราเฮ็ดธรรมดา
เขาว่าบ่ได้ลวก
โอ้ยขึ้นเพื่อสิได้
เออนะ
ซื้อพอซื้อกินอยู่เด้อ
ชื่ออยู่
ลมก็ลมโอ้ย ยาขึ้นในบัดนี้
เอ้ยเอ้ยหนาวเด้
ออกไปเฮ็ดเวียกก็ยาขึ้นแล้วเนาะ
บ่คันทาเล็ม
บอกทิ่มมันยังคือเกี้ยงงามแท้นี่
ฮะ
เอ้าหมายถึงเขาเนาะ
ไม่ติดเข้าแต่เตี้ย
อันใดนี่ว่าเอามามัดให้หยัง
ใส่
ยามแล้ว
บ่นะเอาตอกนี่เนาะ
นี่
เอามือให้ราคาตัวนี้นี่นะ
ปะมันยัง
มึงนี่ปะมันยังได้อยู่เนาะ
โอ้ยเก็บไว้บ่แล้วเพิ่นมาหาอีกเด้อเอ้ยอยู่เฮือนคือกัน
เออ โอ้ยเนี่ยตอกอุดบ่อยากเอามาเถิง
ไปหาแล้วบานบ่พอได้ท้าหาได้เพิ่นนังสิไปกินได้แม่ข้าวเลยลูกเพิ่นป้านะ ไปนะ
แดงแดงเลย
เอาข้าวบุกแม่บุก
แดงแล้ว
เอา
อะไรนอนเรา ผูกไว้แล้วเยกนั่น อันนี้จะบอกแหละ ว่าจะบอกแล้วคนเด้อ
บอกแล้วโอ้ย
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน โอ้ยทั้งหนาวทั้งเย็นพ่อแม่พี่น้องหนาวเย็นจะจ้อย โอ้ยคำยำเลงโอ้ยเนาะอากาศลมก็ลมคำก่อนใครอยู่ได้เฮ้ยนี่เอาแต่เช้าเลิศอันนี้ ดึกแต่เช้าเลิศเนาะ ที่แล้วเจอ
พอเราสั่งเฮสั่งทรายมาเนาะเฮ้ยบ่รู้ อันรถทรายมื้อนั้นเด้จะว่ารถทรายมานะ
อ๋อนะหันบ่เออ
อันแล้วเออ
เลือดปูน
แก่ก่อนบอก
เดี๋ยวคนบอก
ถูกโลสิแก่ปันบอกบ่ลูก
<laughs> อิ้ว
จะคอยรายงานไปเรื่อยๆนี่นะ
คือตัดตรองแก้วหรอว่าบอกว่า จักจะคนแล้วเรายิ้มเก่าก็ไปจักแล้วยิ้มเก่าแล้วโอ้ยเราติดเฮือนลูกก็คอยกันยังแค่40 50เลยเราเข้าสิบ่อยากเลี้ยงเราโตก็ถามเขาไม่ติแล้วว่ะ
เออ
ก็เว้าสิแล้วเพิ่นอันยังสิค่าเก่าอยู่เรามันยังมันก็ขึ้นเลยเดี๋ยวนี้เรายังเสียราคาเก่าอยู่เรา
แม่โพเราอยากเลี้ยงเขาเราขาดเฮ็ดได้กิน
บัดลูก บัดติดเฮือนลูกกัน
การเฮ็ดได้กินก็ซื้อเป็ดซื้อไก่มาให้เขาเฮ็ดกินเนาะเว้ยง่าย
เพิ่นยามได้ให้กินนะมาโลด
บัดติดเฮือนลูกเฮือนเต้าโลดเขาโลดเพิ่มทั้งเงินเพิ่มทั้งข้าวกินทุกอย่างว่ะ
เพิ่นคิดเอง บัดเมื่อบัดห่อพร้อมติ
<laughs>
ห่ออีหลีแล้วไปเฮือนเขา
กันบ่แม่นสิจำแต้มล่ะว่าเงินบ่พอก็เพิ่มให้คือการซ้ำกันเบิดล่ะ
เขาสิมีเฮือนเขา แม่นแล้ว
แม่นเว้าดอกลูกตัวเองแม่นย่องเขาดอกอ่ะ
เอาแม่นเลยเด้อ เด้อกินข้าวเด้อแต่พี่น้องเอ้ย
เลย <laughs>
กินข้าวกันไปเฮ็ดเวียก
ก็สิเวียกเฮ็ดงาน
ก็ได้บัดนี้ มาเจ้ากินข้าวครับ น่ายังบ่ได้ช่วยจังไปเจ้า
บ่ช่วยก็อย่าแล้วกินลง
กินข้าวครับ
กินไหมครับ
มาไหมปะจะกินอะไร
กินแล้วกินปั้นน้อยนึงเลย
เนาะมีมกจะกินลาบ
เอ๊ะเว้าแล้วบ่มีลาบบัดนี้สร้างเป็นแท้มีมกก็กินลาบมีลาบก็กินมกแล้วเจ้านี่นำบ่ทันจักเทื่อได้
มันอยากอย่างเงี้ยได้มันถือขี้ดินเนาะ
เนาะเออ
ถึกกินอ้าวต้มน้ำห้วยไหนเพิ่นน้ำบ่ดี
เนาะ
ล่างมือล่าง
ตอนก้นมันแดงมันกัดก้นมันนั่น
โทษโทเนาะ
เดี๋ยว
เอ็งว่าผูกแม่นบ่โอ้ยผูกได้มันบ่กัดเชือกบ่เอาหยังผูกอันนี้เชือกก็มีแต่เชือกเก่าๆพุ่นน่ะ
เฮ้ยผูกเชือกตัดไม้พระบาลใส่ฝั่งฝั่งนะกินเลยเชือก
น่ะขอพักหน่อยนั่นยังมีอยู่ไม่ไปบ้านคอยบิวตัด
มาบ่ได้ละ
เดี๋ยวกันสิเบิ่งกันมานี่เนาะเนาะกันสิเจาะเบิ่งก่อน
เวลาเต็งมาอยู่แต่มาจอบมันก็ได้
ก็สิ
เต็งสิ
บ่มันคันมันบ่ลงหวยมันก็บ่จะครบปานใดดอก
เด้ มันเฮ็ด
ว่าจิพอแล้วของเราครบเดิน
มันไล่น้ำปลาน่ะบ่จักแล้วแนวบ่ได้เบิ่งเนาะบ่ว่าแต่อันนั้นลกหัว
ตัวนับอยู่ว่าเป็ดตัวแม่มันคาบเป็ดเต็งไปกินบ่ทะ
บ่นับอยู่12เลยเห็นเป็ด11
ยันว่ามันคาบไปกินเด้อ
บ่เป็ดใหญ่นะอีกจื้ออยู่เป็ดใหญ่ดำคอห่านน่ะ
กินได้ลูกแซ่บได้
จื้ออยู่
ตัวคือบ่กิน วันนี้สิได้บ่หลายปานใดเนาะมื้อเนาะ
บ่ตัวนี้ล่ะวะ
เออ โอ้ มึงไปฆ่างัวพุ่นแล้วมาลาบกินลูกเอ้ยกินคู่มื้อหลาย
โอ้ยสร้างเป็นเฮ้ยลูกละ ลูกสังเตี้ยกินลาบงัวเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกช่างเป็น
เป็ดจะกินงัว
สร้างเป็นลาบเป็ดบ่กินได้กินลาบงัวถ้ากินพุ่นแหล้วลองสาทาพุ่นแหล้วลาบงัวก็ได้
บ่ กินหมกเป็ด บ่อยากกิน
ถ้ากินลาบงัวลาบควาย
เฮ้ยอันเพิ่นเอาแก๊สหนึ่งเท่าไหร่40บ่
จักแล้วบ่ เก็บอะไร เองตาม
อีนิ้ววานนี่กับยาเฒ่าเพิ่นนี่ในโซนนั่น ยาเฒ่าโซนนั่น
เอออันนั้นเพิ่นมาคือว่า
มาเอาสิมาขอมักเท่าแหมันบัดบ่มี
ข้าว เออ
กระแตบนั่นอยากได้มันกระแตบแก่มันคือเปะ
มันบ่มันสิเบิดได้ของกันกับพิษมือมันเด้กันบ่ได้หลายเนาะ
เออ เอาแหละ ตัว
โอ้ยหนาวแท้นี่
ตายแล้ว
โอ้ยเนาะ เอ้า
เอ้า
กล้องก็ได้ลมก็เนาะ
<laughs> ลมเลย
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกล้องแม่จะดาบรรณาสิคุมือพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> แน่สิว่าสิดอกเนาะ
รีบทำเจ้าของใช่ติ
พัน <laughs> เจอ พัน <laughs> มันบืดยาวยืดยาวอยู่ <laughs>